สาธุชนบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนตอน้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงว่านรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสัตว์ฉานด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาจะว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจำเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมายเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความร่วมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลักสูตรพุทธเจ้ามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอแตกความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่แต่าอาตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้ว <c oughs> ก็เลยลืมความตายไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แล้วก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ขอบัรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนจะได้ไม่ไมเกิดอนาะบายภูมิมีนรกเป็นต้นโดยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษาสินห้าให้มัน่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วัดนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนที่มีกำลังใจอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนเขาบรัดาแต่พุทธศาสนิกชน เป็นสาวกพรองค์สมเด็จประจินนวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกันแต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่นอนน,น้ก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกําลังใจถึงขั้นนี้แล้วขย่องแอบแอบไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นาน อย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบอยู่มไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยินรูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆม,มากๆแอบอยู่นิดๆทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตคล่องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่แหละความจริงบรรดาแต่พุทธบริษัทการที่จะเกิดในแดนของอบายภูมิเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องขาดสินห้าเสมอไป ว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรศณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไปแม้แต่อารมณ์ชั่วบ่มหมองนิดเดียวบางทีก็ไม่ถึงกับชั่วอย่างโกตุนิกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกกัมมดาญาโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกเรื่องโกตุห,หิกะตอนที่ห้า ในความจริงก็ัาน,นึกแท่งชักหักระดูกไครทั้งหมดอารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวนี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกประย่าจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี้ไม่ว่าถึงคารวดแล้วลองมาซ้อนกำลังใจพระเนนเราดูบ้าง ว่าพระเนรเราที่มีกำลังใจดีมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมากสามา,สามารถสามารถสรงอารมณ์ในสัญญตั้งสามเดยกานี้ได้ <c oughs> คำว่าสงรงอารมณ์ในสัญญหมายความสามารถหักข้างกำลังใจ ไม่คิดไปตามสังโยชนสามระการคัดค้านสังโยชนสังโยชนคิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมั่นในความตายและพยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินยัยมีวินัยก็เคร่งครัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดี แตได้ว่าจิตไปคล้องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าความจริงการคล้องแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอวบัติเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตก็วระธรรมในาตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้ หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจยเสียมีจะมีรากมีกายเสียสติสัสสมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบมีลมอิจฉาได้สยายคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสติฉายก่อน ้องไปเกิดในเวจีมหานร,รกก่อนอย่างพระเทวทัตเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาเจ้าพุทธศาสนิกชนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในสมัยของพระองค์เองมีความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนะี่ยเมื่อคนที่อยู่กับพ,พระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้ายันนึกว่าดีทุกคน แต่ว่าท่านอ,องค์นี้ท่านดีไปเสียท่าเขานิดที่เลวจัดจัดกอย่างเช่นเทวทัตและโกคาริกะเป็นตน้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสำนักใดในสมัยปัจจุบันก็ตามหัวหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดีก็จงย่านึกว่าคนในสำนักตั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลว แต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตนไม่ทำตนในด้านของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมาก แต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโรภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟต์คงไม่เย่สูงลิฟต์คงต่ำลิฟต์อย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ท่านมาได้เร็วอย่างนั้น เรื่องของใต้ก็มีว่าเพระนี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนักขององค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคต่อมาวันหนึ่งท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวอลแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวอนแพรก็ได้นะ เวลานั้นเด็กว่าผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอาตมาก,ก็ไม่รู้จักจะบอกนะขณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำได้นี่บางเป็นต้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อยให้ค้าว่าเนื้อน้อยก็หมายถึงผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่ง ผืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวย้อมพี่สาวทำความสะอาดที่นี้เป็นต้นอาตมาก็จำบาลีไม่ค่อยได้จำเนื้อความไม่ค่อยได้ชัดว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือย้อมก็จำไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน <c oughs> แต่ไม่ได้หวังให้ทำใหม่เป็นนลำพธิาวิรุฬพาของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้อใหม่ทําเสื้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้วก็ยอมเย็บแล้วก็ยอมเสร็จพูดง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะ สมัยนี้เทียบกับแพรหรือปานเสร็จแล้วก็ไม่ให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่านพระธบริษัทท่าทั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก <c oughs> ป่วยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนำไปให้ ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนำมาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมาก <c oughs> อาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปก็ดูเจตยาคือกำลังใจของทองของท่านด้วยท่านมีกำลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อรตมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทำไม ใจก็บอกว่าผ้าอัตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรกับการที่จะรับไว้เพราะผิดประวิน,นัยผู้ภาษาไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอื่นพี่สาวก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่าน เมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทําทุบเส้ใหม่สางเสม้อใหม่เอาได้ออกมากรอกเส้ใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กเกเนื้อถึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพี่สาวบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวีไัยพี่สาวไปแล้วถ้าก็าอยากจะอมจีวรเพรนี้แต่มันหอมไม่ไหว เพราะป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่รักในาะจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทนันนองจีวรนท่านก็ถึงแก่ความตายราศยที่จิตแทนทยี่นึกถึงคุณพระรัตนไตรัยด้วยความจริงวินัยท่าไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวินัยไม่ได้เลยแต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้า อาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแลแทนนี้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลกความจริงบุญบารมีของท่านน่ถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดกันรู้จักกันมาว่าเทวดาชัา้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดาจะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป อาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าฉันดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธวิดาคือวิดาของพระพุทธเจ้าสองพระพุทธมารดา แล้วก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบกรรงความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบาร,รมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งนั้นของท่านเพราะจิตท่านประวัติถึงจีวรแทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกรีบของจีวร ในกรีบของจีวรนี่บรรดาทต่พุทธบริษัททั้งเกิดเป็นเลนไอเลนนี่ตัวเล็กมากเรามองได้สายตาเปล่าจงตาธรรมาายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่แว่นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนลอ้อตะโกนขนาดไหนหูวพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่แต่ว่าท่านก็ยังเกิดเป็นย่องเขาไปเกิดเป็นเลน ที่ตามพระวินัยบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์ส,บสมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มรดกได้ทรานั้นต้องไปากายก,ก่อนตายร่ว <c> ม <oughs> มอบให้ไปก่อนตายจึงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์ส,บสมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสง ข้อนีบ้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายฟังแล้วก็โปรดจ,จําไม่ด้วยว่าตามาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วปรากฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้าง,เป,นนางเป็นคนนั่นบ้างเป็นคนนี้บ้าง เราทรัพย์สมบัติส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้นกรรมการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงฆ์ให้สงฆ์ลงมติว่าสงฆ์เห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแลวก็ได้แนะนำให้ท่านบุญนันทราบว่าเรื่องนี้แย้อาตมามอบธอาตมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดวินัย ยังไงยังไงเขาไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หย,ยิบเอาไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้แน่ก็ถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองไปให้ชาวบ้านเพราะการมอบหมายซึ่งกันตามไม่ไนต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตาย อดียใบฟังแล้วเราก็ไม่หวงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายหล้วานั้นก็ไม่ยอมรับเอาไปบอกว่าถวายสงข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรรดาเทมพุทธบริษัทการนำของสงไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวังแม้แต่เศษกระเบื้องแตกแตๆเล็กๆชิ้นเดียว เลืนดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ได้อนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงผลที่จะพึงได้รับก็คือเอาเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหมท่านจะเถียงก็เถียง ในเมื่อเทศไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าขืนได้ยินเธอถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านเพราะด้ขืนโต้อตอบก,ก็ท่านดีไม่ดีอาตมจิตใจตอาตมาเศร้าหมองเพราะการโต้อตอบก,กับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกำลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังจะนั่นงปะเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้มาพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำมินายกรรมแล้วมีคราว่าแตะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเกินได้คนนี้จะเกินได้ด้วยข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญาโยมก่อนนะถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำอาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษลักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาแล้วก็ตายเราไม่ได้มาแล้วก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบเประเภทดีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าคนนาของสงไปอย่างน้อยถ้ากลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นอาตมาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่เยเพืงอรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากครวาสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้ว จะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระโองค์นั้นได้แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนที่ก็เรียกว่าเงินลึกของสาธุคำว่าสาธุคือท่านว่าให้ให้ได้ดีแล้วให้โดยเจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่จะระไปรับรรดก อย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตกนรกเป็นการละเมิดทําลายศรัทธาก็บรรดาท่นพุทธบริษัทถึงพระพุทธเจ้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน หากว่าท่านจะมอบอะไรให้ก็ญาติโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นคราวาั็หมายความยังไม่บวดเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวทแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมด หรือว่าบางทีไปฝ่าธนาคานไว้ฝ่าธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยกองเงินส่วนนั้นทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านได้เพราะไปซั์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาด้จากการถวายขบันดาแทานพทธบริษัทสมัยที่เป็นข่านแล้ว ใอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเปส่วนดตัวโดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพรากเราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านเข้นโอนนกรบรรดายญาตโยมพของท่านไปท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรก บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็เวจีอะไรก็เวจ,เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับใจใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมียุกเกลือนในเวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดงเรื่องพระติสาเพราเรื่องสัน้นจะนำเรื่องอืกก่นเข้ามาประสานประสานให้พอกับเวลา สำหรับพระติสตร์นั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักจีวรความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นปะโสดาบันได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบพอพ้นจากความเป็นเลนแล้นจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตเกิดค,ความก็ทั้งมีความละอายต่อบาปด้วย เอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นมาผ้าเนื้อละเอียดมาให้ท่านยังบอกว่ารับไม่ได้ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิมแต่ไปสาไปสางไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่ม เป็นได้เล็กๆทำให้ผ้าเป็นผ้าในีายละเอียดน่ารักท่านยินรับนี่จิตท่านสะอาดขนาดนี้ <c oughs> ก็รวมความว่าท่านพระติสสตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆไปสิงอยู่ในกรีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ บันดาพระทัานหลายก็ไปจัดการว่าทรัพย์สมบัติคอววาติสระเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากเพราะอยู่กับสมเดม็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่แน่นักนะว่ามาหาเศรษฐีทั้งหลายมีความเคารพอย่างพระนอนุนิทมีผ้าสาดอกเป็นพันพันผืน แต่พระนนท์ท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเฮงพระอะไรไม่มีไม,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 ไม่ไม่มีผ้าห่มแล้ะผ้าห่มไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจกแต่ก็ทำบุญก็ท่านด้วยไปไม่แปลกยางท่านพระติสา,านี้อาจจะมีจีววมากก็ได้พราะว่าทำอาหาสถีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะอจึงมีการตวดคนรั์สมบัติกันขึ้นมา หยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรผืนนั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระโอทิ์เลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่ในเรื่อคันตกดี ยีได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอานท์เพราะวาอนันท้าดูกาอนุนรีบไปที่ทุติทิติสะเดี๋ยวนี้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไว้ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอย่าแต่เด็ดขาดวันที่แปดจึงแต่ต้องได้ ระนนก็ไปบอกแบบท่านที่หลังกลับมาถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าก็ทรงตัดว่าก็เลนติดสารที่คุณก่อนที่เธอจะตายะเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มี เธอมาตายใช่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวรนเธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวออยู่เจ็ดวันเพราะเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้ก็จะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันมันก็เลน ถึงเจวันแล้วเล่นดนัน้นจะตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาเนเทวดาบนสวนนสนรรค์ชันดุสินี่จะบรรดาญาโยงพุทธบริษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนั้นหลายจะมีความรู้สึกนถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆและก็มีศีลบริสุทธ บางท่านหรือหลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราตายคราวนี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจำเป็นีท่จะเกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นเชื่ออบายภูมิด้งสีบเรืการไม่สามารถจะติต้องแต่ต้องทันได้ อบายภูมิสี่คือนรกเปตอสรกายสติสชจฉานแต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปลหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วนะ่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆไ,ได้อีก ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแลว้วก็เลิกกันถ้าจิตใจของต้นเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใสจะงนั้นการที่บรรดาเต็มพุทธบริษัททั้งหลายจะทรงกําลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีมีอนุสติเป็นประจำใจจนเป็นฌานจะเป็นของดีมากซึ่งทั้งเด็ดพระผู้มีพระภาคสอนละไว้เพื่อไม่หลงไปในไบยภูมิต่อไป อาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบอกเวลาบอกว่าหมดเวลาแล้วประกาศแล้วคือลองกริ้งกริ้งเไปไ็นปของตั้งเวลาว่าหมดเวลาสานาทียังขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปูนผลจงมีแด่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี